หมอโอม กินน้ำเยอะแล้วหัวใจต้องทำงานหนักเนี่ยจริงป่ะ
เดี๋ยวเด็ก
รีบรีบโทษอยากรู้
โอเค สมมตินะเรากินน้ำหมดนี่นะเวลาที่น้ำทั้งหมดเนี้ยมันจะพยายามดูดซึมเข้าร่างกายไปอ่ะมันก็ค่อยๆดูดซึมจากในกระเพาะถูกปะ
อืม
ถ้าไม่ใช่การให้น้ำเกลือไวๆจากหมอจริงๆอ่ะมันไม่ได้เข้าไปสู่ร่างกายเร็วขนาดนั้นน้ำเนี่ยกว่าจะดูดซึมลงไปมันก็ช้าแต่ในกรณีที่คนไข้เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วหรือหัวใจบีบตัวไม่ดีการดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆสามารถทำให้ปริมาณน้ำในร่างกายเยอะเกินไปเกินกว่าที่หัวใจเขาจะบีบไหวหัวใจคนเรามันจะบีบตัวได้แบบเยอะๆอยู่วันนี้ถ้าเขาบีบลดลงเหลือสักแบบ 30% 20% เราจะมีการจำกัดปริมาณน้ำที่เขากินเพื่อไม่ให้มันมีอาการน้ำท่วมปอดหรือว่ามันมีอาการแขนขาบวมเยอะๆนะก็ขึ้นกับว่าหัวใจห้องไหนมันทำงานได้น้อยได้มากยังไงแต่ละฝั่งก็จะไม่เหมือนกันให้นึกภาพง่ายๆว่าถ้าเป็นโรคหัวใจที่กล้ามเนื้อหัวใจตายเยอะๆเวลาได้น้ำเยอะๆมันจะเหมือนกับเอาน้ำหมดขวดเนี้ยราดทุกวันทุกวันไอเนี้ยตุยแน่นอนถ้าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเนี่ยก็ฟังคุณหมอที่เขาดูแลเยอะๆ
อืม